นี่คือช่วงเวลาที่ทุกสายแฟชั่นต้องเตรียมตัวกรี๊ดตาค้าง เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงไอคอนแฟชั่นที่ทำให้ทุกคนต้องอึ้งไปชั่วขณะ แต่ก่อนอื่นลองคิดดูสิ แฟชั่นตัวแม่หรือที่เรียกว่ามัมแฟชั่น มันจริงๆแล้วคืออะไรกันแน่ และทำไมเจี๊ยบพิจิตราถึงถูกยกให้เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดแบบนี้ มาดูกันให้ละเอียดเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การแต่งตัวแต่เป็นการพิสูจน์ตัวตนในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว สำหรับนิยามของคำว่าแฟชั่นตัวแม่นั้นหลายคนอาจคิดว่าเป็นแค่สไตล์เรียบง่ายสำหรับคุณแม่ที่ยุ่งๆแต่ในความเป็นจริงมันคือการผสมผสานระหว่างความสงบและความหรูหราที่แสดงถึงความมั่นใจภายในและต้องบอกเลยว่าเจี๊ยบพิจิตราคือผู้ที่ครอบครองคำนิยามนี้ได้อย่างแท้จริงไม่มีใครอื่น แน่นอนว่าประโยคนี้ถูกซ้ำเพื่อเน้นย้ำจุดสำคัญแต่เอาเถอะเพราะเธอคือผู้นำที่ไม่มีใครเทียบได้ในหมวดหมู่มัมแฟชั่นที่จริงแล้วแฟชั่นตัวแม่ไม่ได้หมายถึงการแต่งตัวแบบเด็กสาวแต่เป็นการเลือกเสื้อผ้าที่สะท้อนถึงชีวิตที่สมดุล เช่นชุดเดรสที่เรียบแต่เฉียบคมผมที่เกล้าอย่างมีชั้นเชิงและเมคอัพที่ดู finish แบบไร้ที่ติดสิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้เธอดูเหมือนเดินบนรันเวย์โดยอัตโนมัติทุกครั้งที่ปรากฏตัว และนี่แหละส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป เจี๊ยบไม่ได้แค่สวยแต่ทุกองค์ประกอบในลุคของเธอถูก match กันอย่างลงตัวราวกับ Haute Couture ชั้นสูงซึ่งสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับคำนี้มันคือเสื้อผ้าที่ออกแบบโดยช่างฝีมือระดับโลกราคาแพงลิบลับและมักถูกนำไปใช้ในงานแฟชั่นโชว์ใหญ่ๆเธอมี inner การวางตัวที่สงบและสง่างามที่สุดทำให้ทุกท่วงท่าเต็มเปี่ยมเสน่ห์แฟนคลับและคนสายแฟร์ต่างพร้อมใจกันเรียกเธอว่า Queen Energy ตัวจริงเพราะไม่ว่าเวลาไหนเธอก็ยังคงความสวยที่ดูแพงและเหนือกาลเวลาได้อย่างง่ายดายไม่ต้องพยายามอะไรมาก นี่คือความสมบูรณ์แบบของไอคอนตัวแม่ในยุคนี้เลยทีเดียว แต่เอาเถอะนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจจะขัดแย้งหน่อย เพราะหลายคนอาจถกเถียงว่าแฟชั่นตัวแม่ควรเป็นของใครคนเดียว หรือบางคนอาจบอกว่าในยุคที่ทุกอย่างเท่าเทียมกันขนาดนี้ยังมีใครอีกหลายคนที่ทำได้ดีไม่แพ้กัน อย่างเช่นนักแสดงหรือบุคคลสาธารณชนคนอื่นๆที่ผสมผสานสไตล์มัมแฟชั่นกับเทรนด์สมัยใหม่แต่สำหรับเจี๊ยบแล้วเธอคือแบบฉบับที่ยากจะล้มเพราะเธอไม่เพียงแค่ดูดีแต่ยังมีเสน่ห์ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเธอคือราชินีแห่งแฟชั่นจริงๆปีหน้าหวังว่าจะได้เห็นเธอกลับมามีผลงานละครหรือซีรีส์สุดปัง งออีกครั้งแบบในตัวแม่สายลักชูที่สร้างแรงบันดาลใจให้หลายคน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามแฟชั่นตัวแม่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่ยังเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจให้มัมมี่ตัวจริงๆทั่วโลก เช่นการแสดงให้เห็นว่าการแต่งตัวแบบนี้ช่วยให้รู้สึกมั่นใจและพร้อมรับมือกับชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการไปส่งลูกหรือไปงานสังคมเจี๊ยบพิสูจน์ให้เห็นว่าความสวยนั้นอยู่ได้นานตลอดกาลถ้าเลือกอย่างเหมาะสม เท่าที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นการถกเถียงเล็กน้อยว่าแฟชั่นตัวแม่กำลังตกยุคหรือไม่ในยุคที่ mainstream แฟชั่นสนใจเรื่องความยั่งยืนและความหลากหลายมากขึ้นแต่เจี๊ยบกลับมาถูกยกเป็นไอคอนเพราะเธอแสดงให้เห็นว่ามัมแฟชั่นสามารถเป็นที่ยอมรับได้ในวงกว้างและยังคง relevant ในสังคมที่เปลี่ยนแปลง ก่อนจะปิดท้ายลองคิดดูสิ คุณเห็นด้วยหรือไม่ที่เจี๊ยบคือตัวอย่างเดียวของแฟชั่นตัวแม่ หรือคิดว่ายังมีใครที่ทำได้ดีกว่ากัน และแฟชั่นตัวแม่ในยุคนี้ควรพัฒนาไปทางไหนเพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ อยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไง แต่ก่อนแสดงความคิดเห็นโปรดอ่านเงื่อนไขเหล่านี้ให้ละเอียด กรุณาใช้ถ้อยคำที่สุภาพและเหมาะสม ไม่ใช้คำหยาบคายดูหมิ่น ส่อเสียด หรือสร้างความแตกแยกในสังคมงดถ้อยคำที่ดูหมิ่น สถาบันชาติศาสนาหรือพระมหากษัตริย์ ถ้าพบข้อความไม่เหมาะสมสามารถแจ้งได้ที่อีเมล online@naewna.com ทีมงาน และผู้จัดทำเว็บไซต์ www.naewna.com ขอสงวนสิทธิ์ในการลบความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม โดยไม่ต้องอธิบายเหตุผล ขอบเขตความรับผิดชอบของทีมงานอยู่ที่เนื้อหาข่าวสาร ที่นำเสนอเท่านั้น หากมีข้อความหรือความคิดเห็นใดขัดต่อข้อหนึ่ง ถือเป็นนอกเหนือเจตนาและไม่รับผิดทางกฎหมายในทุกกรณี ข่าวที่เกี่ยวข้อง